อืม ก็สิว่าตอน ทั้งซ้ ชื่อ สวัสดีครับพี่น้องปอมปายสุขุสุขคนตอนนี้ขออยู่ที่ร้านตำโคกทองพี่น้องอุดมสุขสิบสามพี่น้องเอ้ยนี่คือตำบอกลายนึงพี่น้องเอ้ยนะครับผมสามารถมากินได้ที่ร้านได้พี่น้องซอยอุดมสุขสิบสามหรือว่าผู้ใดบ่สะดวกก็สามารถสั่งแก๊บสั่งฟู้ดแพนด้าก็ได้อันนี้ตำแรกคือตำอันนี้ยังก็เฮ้อ ตำกุ้งสดไหลบัวตำไหลบัวกุ้งสดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง นี่ ไหลบัวกุ้งสดพี่น้องเดี๋ยวขอซิมก่อนว่าแซ่บบ่ อือหือ อืม ไหลบัวนี่กรอบแห้ง อืม อือหือ อืม อืม ใกล้ๆเลยอันนี้ตำทะเลพี่น้อง เด็ดอืม ปลาหมึกนี่เอามาจากทะเลสดๆเลยเห็นบ่นี่ อือหือ ปลาหมึกนี่นุ่ม อืม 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 แซ่บ อันนี้คือที่เด็ดเลย หอยดองพี่น้อง อืม อืม หอมหอย อืม อืม อันนี้คือตำข้อหมูย่างพี่น้อง เอาข้อหมูย่างแบบคุโรบุตะ ไปย่างแบบ นุ่มๆติดมันนิดนึงนะครับแล้วเอามาตำใส่ ปลาแดก ซิมไปเลย อืม อือหือ แซ่บ ทีเด็ดของเขาพี่น้องตำป่า ตำถาดแบบว่าผู้ใดมาต้องสั่งเลยวันเถาะอืมตำถาดโคกทองพี่น้องเอ้ย เนี่ยตำถาดโคกทอง โอ้ยข้าวปุ้นกับอันใหญ่เนาะ ที่จริงเขาต้องใส่มือเด้แต่ว่า มือนี่ออกมาข้างนอก ใส่มือบ่ได้ เนี่ย ยาวเลย อือหือ อืม มีแหนม อืม มีไข่ อืม บัดที่นี่ไก่พี่น้องเด็ดแห้ง คอยสั่งแก๊บนี่สั่งไก่ร้านนี้ตลอดเลยเบิ้ง ไก่นี่ทอดคักมือว่าหันไปเบิ้งในครัวแล้วเบิ้งหน้าแม่ค้าแล้วเป็นตะทอดแซ่บอีหลี ไข่อึ้งลืงอยู่ปานอึ้ง อืม อืม คือแบบหอม กรอบ อืม ผู้ใดมากินน่ะ เดี๋ยวขลัมกับบ่กินหวาน บ่กินมันหือแล้วเบิ่งมีแต่ผู้ไข่อึงลึง คือจังอึงเผานี่กินโลดพี่น้องเอ้ย อ้วนตายดีก็จอยตายดอกแม่นบ่แม่ นั่น มาโลดผู้ใดอยากกินแซ่บๆแบบนี้นะครับผมอุดมสุขซอยสิบสามตำครกทอง อืม ขายดีจนเข้าเลยหนีจากตลาดเนาะเจ้าก็คือเบิ่งโลด อืม แซ่บ สำหรับนี้ก็บ่มีหยังหลายอืม สำหรับร้านอาหารที่เบิ่งอยู่ณตอนนี้นะครับผม รายการใหม่อีสานพาสวบเลาะสิแตกพี่น้องเอ้ยร้านใดนะครับอยากให้คอยไปซิมสามารถ inbox มาได้เลย ด้วยความเต็มใจเด้อ ถ้าว่าเต็มใจขอยบ่ไป ผู้ใดไปแล้วนาบดบวชคนบอกกอกแค่หัว ทำนี่แหละแตบอยู่